วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมเติมถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ โอเคครับก็อันดับแรกครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอ่าทริปเปียร์นะครับในเวอร์ชันเทรนสิบเทรนยี่สิบห้านะครับก็คือ น่าจะสุดๆแล้วแหละ แล้วก็มีเทรนสามสิบอีก แต่ว่าผมจะเทเป็นยี่สิบห้านะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวฟรีได้จากกิจกรรมกิจกรรมใหม่นะครับใน อี พี แอล ก็คือ Premier League อ่าตัวนี้จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากแลกหรือยังใช้อยู่ก็สามารถใช้ได้ต่อนะครับ หรือถ้าใครอยากเอาไปแลก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็สามารถเก็บ หนึ่งร้อยสิบ ไว้ แล้วก็รออีกอาทิตย์หน้าก็จะได้อีก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็เก็บไว้เป็น สอง ตัวแล้วเอาไปแลก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีกตัวหนึ่งได้นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวทริปเปียร์ว่ามันมีจุดเด่นจุดดีอะไรที่มันควรใช้หรือไม่ควรใช้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอ็ม เพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟรีแล้วก็ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ แล้วก็มีตัวที่ซื้อขายได้ น่าจะมีตัวที่ซื้อขายได้ไหม อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้ไปดูนะครับ โอเค แล้วก็จุดเนี้ยมันเท้าที่ถนัดมันอยู่ที่ขวาห้าซ้ายสี่นะครับ ก็คือถนัดขวาห้านะครับ ซ้ายก็พอได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ซ้าย หลอดก็ถือว่าโอเค หลอดเหลืองก็ถือว่าโอเคนะครับ พลัง แต่ว่าถ้า skill อยู่ที่สามดาว ก็ถือว่าตามแบ็คขวาแหละ มันก็ skill น้อยหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ overall รวมของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ skill boost ก็คือความสมดุล สามารถเล่นได้ทั้ง แอล บี แอล ดับเบิลยู บี แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู บี จะบวกขึ้นไปลดลงมาจาก R อาร์ บี ลงมาแต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ ปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันบ้างครับ ไส้ในตัวนี้ก็จะมีด้านของ speed ต้นแล้วก็ speed ปลายบวกมา ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ของเดิมมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ นี่ก็ตามนี้เลยครับ อ่า แล้วก็บวกมาทางของลูกยิงไกลอีก แล้วก็บวกการส่งลูกใกล้ การมอง แล้วก็การเปิดบอลครับ ก็คือเปิดให้โหม่งตัวนี้จะโอเคมากเลยครับสำหรับการเปิดโหม่งแล้วเอาตัวนี้ไปเปิดโหม่งครับ อ่า บวกของเส้นโค้ง แล้วก็ การเลี้ยงลูกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเลยนะครับแล้วก็การควบคุมบอลบวกยี่สิบเอ็ดความว่องไวบวกยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปฏิกิริยาหนึ่งร้อยห้าสิบสองบวกยี่สิบแปดนะครับแล้วก็สมดุลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกสิบสี่ แล้วก็การประกบตัวหนึ่งร้อยสามสิบสองการ tackle แบบยืนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ แต่ว่าไม่บวกการโหม่งนะการรับรู้แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับบวกมาเจ็ดนะครับแล้วก็การกระโดดแล้วก็บวกมาเจ็ดเหมือนกันครับความก้าวร้าวจะบวกมาสิบเอ็ด สิบสี่อ่าเป็นหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับโอเค มาดูในความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ด ความขยันในเกมรุกกลาง รับกลางเหมือนกันนะครับก็ถ้ารับเป็นสูงเนี่ยก็จะดีมากกว่านี้แต่ว่ารับกลางเนี่ยอันนี้ก็ แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะครับโอเคกำหนดท่า skill และ <coughs> ก็กำหนดท่า skill แล้วชิ่งด้วยส้นก็คือการตอกส้นแล้วก็กระชากไปนะครับแล้วก็การฉลองตีกอล์ฟก็คือท่าดีใจตีกอล์ฟนะครับคุณสมบัติการทุ่มไกลความเป็นผู้นำแล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามก่อนก็คือการเปลี่ยนแกนที่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสามารถทำเป็น full team นิวคาสเซิลได้แล้วก็ full team พรีเมียร์ลีก full team อังกฤษแล้วก็ full team ที โอ ที เอส ยี่สิบสามนะครับแล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยมันก็โอเคแล้วแหละมันก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ overall รวมก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า ถ้าใครชอบ overall เยอะๆเนี่ยก็สามารถ เอาตัวนี้ไป ใช้กันได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีขายนะครับ เพราะว่ามันเอาไป ได้ฟรีจากตัวฟรีนะครับมันเลยขายไม่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้อ่ะ ส่วนการหา หามาแต่ไหนโอเคเดี๋ยวบางคน สายฟรียังไม่รู้นะครับโดยเฉพาะเพื่อนผมต่างๆเนี่ยมันก็ยังถามว่าเออเอามาแต่ไหนโอเคเดี๋ยวผมมาบอกนะครับ บางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นกิจกรรมไงเดี๋ยววันนี้ผมมาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยมันหาตรงไหนเอามาแต่ตรงไหนนะครับอ๋อก็ จาก Team of the Season นะครับก็ ที โอ ที เอส เนี่ยกดเข้าไปครับกดเข้าไปแล้ว คนเข้าเริ่มใหม่เนี่ย หรือสายฟรีเนี่ยมันก็จะมาเริ่มอยู่ที่หน้าแรกใช่ไหมก็คือชุมชน อ่ามาเริ่มมาที่หน้าชุมชนนะครับส่วนใครที่ เล่นบ่อยๆนะครับก็จะสามารถสุ่ม แพ็คโมราต้าได้แล้วก็ ดานิโลได้นะครับโอเคสองแพ็คนี้ก็จะได้เป็นร้อยเก้าพันทั้งหมดสองตัวโอเคอันนี้ก็ร้อยเก้านะแล้วเราไปดู อี พี แอล ที่เราต้องการกันบ้าง อี พี แอล เนี่ยนี่มันจะเป็นอยู่ในหน้านี้ครับ นี่ หน้านี้เราก็เลื่อนไปเลเวลที่ห้านะครับความยากเลเวลที่ห้ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าส่วนยากสุดก็น่าจะเป็นอันนี้มันให้ยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็พวกนี้มันก็จะง่ายๆอ่าแล้วก็ได้ได้ทั้งมินะมิโตมะเลยนะครับเป็นได้ทั้งหมดสองตัวก็คือ ทริปเปียในร่างหนึ่งร้อยสิบแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเล่นทั้งหมดกี่วันเล่นทั้งหมด สามถึงสี่วันนี่แหละประมาณนี้ผมไม่ค่อยเออประมาณเท่าไหร่วะสามร้อยสี่โอเคสามวันได้ร้อยสิบนะครับ อ่าอีกสามวันก็จะรีแล้วตอนนี้เหลือหมดเวลาในสามวันครับก็จะหมดเวลาแล้ว ก็รีบไปเล่นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ อ่า อ๋อต้องเล่นให้ครบทุกช่องนะครับดูโฆษณาก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ทริปเปีย อ่าสำหรับอันนี้สำหรับสายฟรีนะที่ยังไม่รู้อ่ะเพิ่งเล่นเกมอ่ะ สำหรับมือใหม่ที่เล่นนะครับก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็สามารถไปดูคลิปผมแล้วก็สามารถไปทำตามได้อันนี้บอกแบบละเอียดมากๆโอเค ก็ประมาณนี้ร้อยสิบ อ่าใครอยากได้ทริปเปียมากดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยกดกดกดนี่ครับ ก็ หนึ่งทับหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งจะได้ทั้งหมดหนึ่งตัวคนละตัวนะครับสำหรับทริปเปียแล้วก็มิโตมะโอเค ส่วนของหน้านี้ ก็จะเป็นการให้สุ่มหรือ เก็บแต้มแรกอันนี้นะสำหรับมือใหม่นะ โอเค ก็ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ stream เดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่รอผม stream นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่า สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมจะทำ run คลิปไปตามเลเวลนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ